เพลงที่ ยี่สิบแปด ทำนองเพลง ขอเลวแค่นี้ ศิลปิน ปานธนพร คำศัพท์มีดังต่อไปนี้ครับ
Belligerent contentious bellicose disputatious pugnacious aggressive ความหมายก็คือที่ก้าวร้าวนะครับที่ก้าวร้าวนะครับคำนี้อาจจะรุนแรงไปนิดนึงเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราเนี่ยเราควรเป็นเด็กที่เอ่ออย่าก้าวร้าวนะครับ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งก้าวนะครับไอ้ลักษณะคำว่า belligerent เนี่ย bell มันจะแปลว่าสงครามอยู่แล้วเพราะนั้น belligerent นี่ผู้พวกชอบก่อสงครามเหมือน bellicose อย่างเงี้ยครับ ลองไปฟังดูครับครุศาสตร์บัณฑิตหญิงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเชิญครับ
Belligerent contentious bellicose Disputatious pugnacious aggressive.